สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูปั๊มน้ำนะ ตัวนี้นะ เป็นปั๊มออโต้ ที่จะมีถังเหลืองๆติดอยู่นะท่านผู้ชม มีถังในตัว ตัวนี้เราสามารถถอดออกที่จะไม่ต้องใช้ถังนะ เขาจะผ่านตรงจากปั๊ม จากมิเตอร์หรือจากแท้งก็ได้เข้าทางนี้ เราจะออกทางนี้เราไปใช้ในบ้านเรา แล้วก็ ที่เหลือจะเป็นตัดเป็นลูกลอยหรืออะไรก็ได้ เราก็ทำได้ อันนี้ก็จะเป็นออกมาปุ๊บก็จะเป็นถังเก็บนะน่าจะเป็นออโต้ automatic อันนี้คือเราทดสอบอยู่นะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันได้จริงๆเราก็จะเอาจริงแล้วก็จะเปลี่ยนออโต้ใหม่ อันนี้ฝาปิดออโต้ยังไม่มี นี่คือเป็นการ ดัดแปลงปั๊มน้ำ automatic ให้เป็นปั๊มส่งสูงส่งไกลก็ได้ ทุกอย่าง แล้วก็แรงดีด้วยครับนี่ขนาด1 นิ้วนะมอเตอร์ตัวใหญ่แรงดีไม่มีทรยศ ใช้ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย มอเตอร์ใหญ่แล้วก็ใบพัดใหญ่ด้วย ขนาด1 นิ้ว ไอ้ถังเก็บนี่เราสามารถเอาถังเล็กถังใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราตามใจเราชอบนะท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอาถังเล็กขนาดแบบนี้นะ ถ้าถังเล็กแบบนี้มันจะตัดไว ถ้าเราเอาถังใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้าเรามีนะ มันก็จะตัดช้าแล้วก็ได้น้ำเยอะ อันนี้ถังเล็กมันก็ขึ้นสูงเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม21 22ก็ถือว่าสูงอยู่แรงเยอะ ก็บ้านใครถ้ามีปั๊มน้ำเก่าปั๊มน้ำที่ ถังพังแล้วอย่าทิ้งครับสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าอยากจะทำหรือว่าอยากให้ทางเล็กทำให้ก็ติดต่อมาที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้นะครับหรือว่า ใต้คลิปครับคอมเมนต์มาเราให้คำยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ รับรองถ้าทำแบบนี้ ไม่เสียเปล่าครับเรามีประโยชน์เอาไว้ใช้งานต่อได้เรื่อยๆ จะใช้ทิ้งเฉพาะแค่ถังเองครับแต่ตัวปั๊มน้ำยังใหม่และ สวยอยู่นะยังไม่เข้าสนิมเห็นไหมท่านผู้ชมนะ เนี่ย ใช้ได้ ยังสภาพดีแจ๋วๆเลยไม่มีเข้าสนิมเลย เนี่ย มันก็แรงนะดูนะ มันก็ตัด ใช้ได้ครับ แรงด้วยน้ำในถังยุบเร็วมากเห็นไหม เต็มท่อเลยนะออกเต็มท่อเลย โอเคครับขอบคุณทุกการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
200